สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ ผมจะมาสอนเอาดาบเข้าไปในโซน เอ้ยไม่ใช่โซน เขาเรียกว่า สอนเอาดาบเข้าไปในโหมด สี่ วี สี่ ก่อนอื่นต้องกดตรงกระเป๋า กล่อง supply ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันได้นะผมไปดูกันเลย
Don't blink. The show's about to begin. Don't blink. The
ไปนะครับ
This is just the beginning. Soon, the world will my name.
นี่ครับเราก็จะได้ดาบมานั่นเอง
Between me
เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละไปดูผมเล่นกันดีกว่า
Knows how to get things done.
ถือว่าได้โพสคลิปวันเสาร์วันนี้ว่างครับผมเออก็เลยอันมาโพสคลิปเห็นคนแล้วเห็นคนแล้วข้างล่างข้างล่างผมพูดกับคนดูนี่แหละ ผมไม่ได้พูดกับเพื่อนนะ ผมไม่รู้จักใครสักโอ้ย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 เออโอ้ไม่กอดไม่นะลบโอ้โหแล้วโอ้
Blood.
อึบเออจบเลย ไม่เป็นไรครับเอาอีกทีหนึ่ง
Yeah, I really hate to say this, but it's time to fall back.
แต่ว่าถ้าเราตายดาบก็จะหายไปนะครับโอโอเคไปดูรอบต่อไปกันกดพีชช่วยด้วย
First blood.
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
โอ้ ตามนี้เราชนะนะครับ หนึ่งสกอร์ต่อหนึ่งละ ต่อไป
ขอของหน่อย
First blood. Double kill. Triple kill.
Failure is not in my code of conduct.
ขอของหน่อย
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill.
Failure is not in my code of conduct.
First blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Triple kill.
วันนี้ไปแล้วครับ ไฟจะเต็ม